สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรที่รักยิ่งทุกคนนะครับวันนี้ก็ผมมาถือโอกาสทดสอบการอัดวิดีโอด้วยกล้องธรรมดานะครับที่บ้านของผมนะครับเพื่อเวลาเกิดเหตุการณ์วิกฤตการณ์เราจะสามารถได้สื่อสารกันได้พูดหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันได้นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะนำพระวจนะพระเจ้าตอนหนึ่งมาฝากไว้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ผมได้เฝ้าพระเจ้าและพระเจ้าก็พูดให้ผมเนี่ย มีความ นิ่งสงบอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าในระยะเวลาที่มีวิกฤตการณ์สถานการณ์ที่น้ำกำลังท่วมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมาจากอพยพ บทที่ สิบสี่นะครับข้อที่ สิบสาม สิบสี่ พระคัมภีร์บอกว่า โมเสสจึงเตือนประชากรว่าอย่ากลัวเลยมั่นคงไว้ คอยดูความรอดที่จะมาจากพระเจ้าซึ่งพระองค์จะ ประทานให้แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ โดยคนอียิปต์ซึ่งท่านทั้งหลายเห็นในวันนี้แต่นี้ไปจะไม่ได้เห็นอีกเลย พระเจ้าจะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบอยู่เถิด คำพูดนี้แหละครับพระวจนะในตอนนี้ที่พระคัมภีร์บอกว่าจงสงบอยู่เถิดเนี่ยก็อยากจะให้เป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้อง ทุกคนนะครับที่ได้ฟัง ดูวิดีทัศน์อยู่ในวันนี้นะครับว่า พระเจ้าก็ได้หนุนใจผมก็อยากจะหนุนใจท่านเช่นเดียวกันว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโลกจะเป็นอย่างไรขอให้เรานั้นยึดมั่นในพระเจ้าให้เรานั้นสงบนิ่งต่อพระพระเจ้าอยู่เสมอเหมือนเหตุการณ์ในตอนนี้ที่โมเสสนั้นได้พาคนอิสราเอลนั้นออกมาจากแผ่นดินอียิปต์แล้ว เมื่อเขาเดินทางมาจนกระทั่งถึงแม่น้ำเขาเห็นสิ่งที่ขวางกั้นอยู่เบื้องหน้าไม่รู้จะไปอย่างไรข้างหลังก็มีกองทัพของพวกทหารอียิปต์ไล่ตามมา แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้บอกโมเสสให้ยืนนิ่งอยู่เพราะว่าการสู้รบนี้จะเป็นมาจากพระเจ้าเองขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายนะครับให้เราผ่านสถานการณ์ในความยากลำบากความหวาดกลัวหวาดหวั่นซึ่งอยู่ในใจเราทั้งหลายอย่าลืมว่าเรามีพระเจ้าที่อยู่ด้วยอยู่กับเราทั้งหลาย เรามีพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยรบแทนเราทั้งหลายพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงดูแลเราทั้งหลายทุกคนอยู่เสมอพระเจ้าทรงห่วงใยเราทั้งหลายทุกคนนะครับก็ฝากพระคัมภีร์ในตอนนี้ไว้หนุนใจท่าน สั้นๆเล็กๆน้อยๆเพื่อการทดสอบการอัดวิดีโอในวันนี้นะครับ แล้วถ้าเผื่อสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรก็เราจะได้เจอกันแน่นอนครับในอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะอัดวิดีโออย่างนี้แล้วก็เปิดเอาไว้ในวันอาทิตย์นะครับก็จะทำอย่างนี้ทุกๆครั้งเรื่อยไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ